มีใครไม่เคยถูกนินทาบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นโลกธรรม เป็นของคู่โลก นินทากับสรรเสริญ ถ้าเราเคยถูกสรรเสริญแล้วก็จะถูกนินทา เป็นของคู่กัน ถ้าเราไม่อยากถูกนินทาเราก็อย่าไปยึดติดในคำสรรเสริญ เราวางอย่างมันได้สองอย่างเลยนะ ถ้าเรายึดสักอย่างแล้วก็เราก็ได้สองอย่างเหมือนกัน ถ้าวางอย่างเดียวได้สองอย่างเลย ถ้าไปยึดติดในสรรเสริญนินทามันต้องแน่นอนเพราะชอบคำสรรเสริญแล้วใครนินทาไม่ได้แหละเห็นไหมเราอยากได้อย่างเราไปทิ้งอีกอย่างมันไม่ได้ โอ้สรรเสริญก็อย่างนั้นแหละ นินทาก็อย่างนั้นแหละ มันไม่เอาทั้งอย่างเลยนะมันเลยเป็นกลางอยู่ระหว่างคำนินทาสรรเสริญ นินทานั่นคือโลกธรรม ทุกคนย่อมถูกตำกระแทก กระแทกจิตกระแทกใจให้ยับเยินเพราะคำนินทาก็หลายคน ลมปากของคนเนี่ยมันร้ายแรงกว่าลมพายุนะ ลมพายุนี่มันพัด ทำลายได้บริเวณหนึ่ง แต่ลมปากเนี่ย <laughs> มันทำลายได้ทั้งโลกทั้งประเทศเลยแค่ลมปากนั้น นะมันร้ายแรงมาก ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นไม่มั่นคงแล้วก็พังพินาศไปเพราะลมปาก จุดอ่อนของคนเราส่วนมากจะ ตกหลุมทุกข์เพราะคำนินทา ก็เรียกว่าจิตถูกกระแทกยับเยิน ทุกข์ใจ เสียใจน้อยใจ ถ้าคนที่มีสตินี่นะ จะดูเรา เมื่อถูกนินทารับรู้รับทราบและดูใจเรา นี่ถ้ากลับมาดูใจเราเนี่ยมันคำนินทาเนี่ยมันหมดมุกไปเลย หมดมุกที่คำนินทานะ หมดมุกเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ไปสนใจกับนินทามาดูใจเรา ไอ้ที่เขานินทาเราจริงไหม ถ้ามันไม่จริงอ่ะอ๋อเขาก็พูดผิด น่าสงสารเขาเนาะ เข้ามาปลักปลำคนที่บริสุทธิ์ได้ยังไง น่าสงสารเขา และอย่างเราจะได้ระวังตัวโอ้ ดีแล้วล่ะเขานินทาเราไม่อยากเขาเตือนเรา ระวังตัวเราไม่มีโอกาสผิดอย่างนั้นแน่นอนเหมือนเขาเตือนเราให้เรารู้ตัว ด้วยคำนินทาเนี่ย เราก็จะไปโกรธเขาทำไม เราก็ไม่โกรธเพราะเขา พูดผิด แต่ถ้าคำนินทานั้น เราดูใจแล้ว เราเป็นอย่างเขาว่าจริง มันก็ถูกของเขา มันเป็นอย่างเขาว่าจริงเราจะไปโกรธเขาทำไมเขาพูดถูกแล้ว เราจะได้แก้ไขตัวเรา มันก็มีแต่ดีทั้งสองด้าน <laughs> คำนินทาอะไรเป็นคำบอกเล่าบอกกล่าวให้เราระวังตัวให้เราเตรียมตัว ให้เราแก้ตัวเราเอง โอ้ขอบคุณที่นินทาแล้วนะถ้าเขาไม่นินทาเราไม่รู้เลยเราเป็นอย่างไร มันอยู่ที่ใจเราเห็นจิตเห็นใจที่มัน ฟูฟูแฟบแฟบกับคำนินทา ถ้ามาดูใจเราเนี่ยมันไม่ฟูมันไม่แฟบนะ มันจะรู้สึกนิดหน่อยกระเพื่อมนิดหน่อย ดูจิตดูใจเรา นี่มันเป็นธรรมะปฏิบัตินะ อะไรอย่างคนที่มันทำงานด้วยกับเรา คนทำงานด้วยกับเราบางทีมันก็ ทำให้เราปั่นป่วนเหมือนกันนะ เห็นไหมเขาเครียดเราก็เครียดด้วย เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเขาไม่ค่อยยิ้มไอ้คนรอบข้างเลยปล่อยเครียดด้วย โอ้ไปเป็นอย่างนั้นทำไม เขาคือเขาเราคือเรา ใครเครียดก็ทุกข์เอง <laughs> แล้วก็เป็นปกติอย่าติดโรคเครียด ของเขา อย่าความผิดปกติของเขา มาทำลายความเป็นปกติของจิตของใจเรา มีสติรู้ทันโอ้นี่มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> นะมันแบ่งแยกอย่าไปรวมกัน ถ้ารวมเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องทุกข์ วุ่นวายใจไปกับเขา แล้วพยายามจะไปเปลี่ยนเขา มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก เข้าใจเขา ครับเป็นอย่างนั้นเอง แต่เราไม่เป็นอย่างเขาก็แล้วกัน เข้าใจเขาเข้าใจเราเราไม่ใช่อย่างเขา เราอยู่ในสังคมอะ เราเจอคนหลายลักษณะ คนดีก็มี คนพูดเพราะก็มี คนหน้ายิ้มก็มีคนหน้าบึ้งก็มีมันหน้าของเขาไม่ใช่หน้าของเรา เราจะไปเดือดร้อนทำไมใช่ไหม ต้องรู้จักรักษาใจเรานี่ต้องมีสตินะ ถ้าไม่มีสติ ควบคุมใจเนี่ยใจมัน ถูก สิ่งแวดล้อมกระแทกยับเยินเหมือนกัน สติรักษาใจไม่ให้ยับเยิน นะ บางทีเราเกิดปัญญาบางทีนึกสงสาร โอ้ชีวิตเรามันก็น้อยนัก อีกไม่กี่ปีเราก็ตายแล้วจะไปทุกข์ทำไมให้เสียเวลาชีวิตเนาะ ใช้เวลาที่เหลือนี่อยู่อย่างมีความสุขดีกว่า ยิ้มเขาไว้ไม่มีความหมายก็ยิ้มอย่างนี้สักกว่าอย่างน้อยทำให้บรรยากาศรอบข้างเนี่ยมันสดชื่น มันก็ได้บุญอีกต่างหาก ต้องจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากร้ายมากลายเป็นดีได้ การเจริญสติเนี่ยสามารถ เปลี่ยนโกรธเป็นไม่โกรธได้ดังปาฏิหาริย์เหมือนกันนะ ลองทำดูสักครั้งเนี่ยเราจะรู้ว่าโอ้มันง่ายมาก มันง่ายมันยากเพราะว่าเราไปเชื่ออารมณ์ตัวเองเราขาดสติ ถ้ามีสติดูใจเราสักหน่อยในขณะนั้น ไอ้ความวุ่นวายอยู่ข้างนอก มันก็เรื่องของข้างนอกแต่รู้อยู่ข้างในข้างนอกไม่สามารถทำให้ใจวุ่นวายได้ ถ้าเรามีสติคอยรักษาใจอยู่ ก็ปลอดภัย ใจเราก็ปลอดภัยจากสิ่งที่มากระทบ กระแทกไม่ถึงใจใจไม่ยับเยิน พอมีสติคุ้มครองใจอยู่นะ คำนินทา อันนี้ก็เรื่องกับของตัวเราใช่ไหม เราได้เคยเจอทั้งนั้นใช่ไหมแต่บางทีอาจจะร้ายแรงกว่านี้หรืออาจจะเบาบางกว่านี้ก็แล้วแต่ วิบากแต่ละคน แล้วเรื่องของความเจ็บไข้ ความเจ็บไข้ก็เป็นเรื่องของตัวเราอีก เจ็บทางด้านร่างกาย ใครไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยมั้ย มีไหม เรื่องธรรมดานะ ความเจ็บป่วยทางกาย เราก็รู้เรื่องธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ แต่เจ็บทีไรเราก็ทุกข์ใจทุกที ความเจ็บเป็นเรื่องของกายแต่ใจเราก็ทุกข์ทุกครั้งไปที่มันเจ็บไข้ ทุกขเวทนาทางกาย ก็ทำให้เกิดทุกข์ทรมานทางใจเหมือนกัน เพราะขาดสติเป็นกรรมการกั้นจิตกับกาย สติเป็นกรรมการ กั้นจิตกับกายให้รวมกัน นะ พอร่างกายป่วยใจก็ป่วยไปด้วย ป่วยทั้งกายป่วยทั้งจิตแล้วจะมีใครช่วยใคร ถ้ามีสติ มันจะเกิดการแยก มีสติรับรู้รับทราบ ความป่วยไข้ทางกายอย่างเดียวเท่านั้น การที่แยกคนละส่วนระหว่างจิตกับกายมันก็คนละอันกันอยู่แล้ว มีสติรู้เท่าทันอ๋อ เรื่องของกายมันเป็นทุกขเวทนาเป็นธรรมดาเนี่ยสติมันมีปัญญาละ รับรู้รับทราบไปความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของร่างกาย เวทนาที่เกิดขึ้นก็เรื่องของกาย แต่ก่อนกายไม่มีเวทนา แต่มีทุกขเวทนาเกิดขึ้นโอ้กายมันก็ไม่เที่ยงเนี่ย ลองดูด้วยจิตที่มันยอมรับสักหน่อย จิตที่ยอมรับคือจิตที่เป็นกลาง จิตเป็นกลางเราไม่เข้าใจคำนี้เราก็พยายามบังคับให้จิตเป็นกลาง ลองยอมรับสิ คนไทยเราเข้าใจครับว่าโอ้ยอมรับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วจะเรียกว่ายอมรับ ด้วยเหตุผล แต่ไม่ได้ยอมแพ้มัน จิตก็ไปช่วยกาย บีบนวดกินยาพาไปหาหมอโดยที่ใจไม่ต้องทุกข์ก็ได้ นะ ถ้าใจเป็นทุกข์แล้วมันก็ ต้องกินยาหาหมอเหมือนกัน แต่พาทุกข์กับทุกข์ไปหาหมอ พาทุกข์กายกับทุกข์ใจไปหาหมอรักษาทุกข์กาย แต่คนไข้ก็ทุกข์ใจ หมอก็ไม่ได้ทุกข์กายแต่ทุกข์ใจ ว่า <laughs> คนไข้เยอะเหลือเกิน เรามีสติรู้เท่าทันหน่อยอ๋อเรื่องทุกขเวทนาเรื่องของกายเนาะ ไม่เป็นไรแล้วเราก็ช่วยกายมัน กายเหมือนเด็กอ่อนจะต้องคอยช่วยเหลือให้มันกินให้มันนอนให้มันอาบน้ำให้มันถ่าย ใจต้องดูแลกายเขาเรียกจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว แล้วกายเป็นผู้ที่ ทำให้จิตมันดูแลกายได้คือสติปัญญา นะแล้วเวลาร่างกายป่วยไข้ใจอย่าเป็นทุกข์นะ ทำใจดีๆเราป่วยเฉพาะร่างกายนะใจไม่ได้ป่วยก็พาร่างกายไปหาหมอ กินยารักษาซะ สติมันช่วยได้ นะมันแยกกายแยกจิต บางทีร่างกายมันเกิด กระสับกระส่ายเพราะทุกขเวทนาบีบคั้น ย่อมมีเป็นเรื่องธรรมดา จะปฏิบัติธรรมขนาดไหนร่างกายก็ต้องถูกบีบคั้น ไม่ได้กระสับกระส่ายตัวร้อน ไอ เนี่ยจามต่างๆธรรมดา แต่ใจเนี่ยไม่ได้กระสับกระส่ายด้วย ใจมันไม่ทุกข์มันปกติรับรู้รับทราบเอาไว้ เพราะมันเป็นคนละส่วนกัน ใจเป็นผู้รู้กายเป็นผู้เป็น เป็นอะไรต่างๆนานา มีสติมันแยกได้สติเนี่ยสามารถ แยกทุกข์ ออกจากกายออกจากจิต ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลย นะมันเปลี่ยนทุกข์เป็นไม่ทุกข์ได้ถ้าเรามีสติ ข้อไม่ทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องของร่างกายที่ไหนล่ะ เป็นเรื่องของจิตใจต่างหาก บางคนบอกไม่ทุกข์ คนที่ปฏิบัติธรรมมันต้องป่วยต้องไม่ทุกข์ดิ ร่างกายมันเป็นทุกข์แต่ใจมันไม่ทุกข์ได้ ผู้เจ้าก็อาพาธ แต่จิต ไม่ได้อาพาธ เป็นเฉพาะร่างกาย และเรื่องการป่วยไข้ก็รักษากันไป แต่เรื่องไม่ทุกข์ทางใจเนี่ย เราสามารถที่จะดูแลด้วยจิตใจได้ กายเป็นเรื่องความทุกข์จิตเรื่องความไม่ทุกข์อย่างเดียว เพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ใช่ไหม <laughs> มีใครเกิดมาเพื่อจะทุกข์อย่าง <laughs> เกิดมาเพื่อไม่ทุกข์เนี่ย นี่ถ้าเราฝึกสตินี่มันมีเหตุผลในด้านจิตใจทางจิตวิญญาณไม่ใช่เหตุผลจากสมอง จิตมันแบ่งแยกเองว่านี่เป็นเรื่องของกาย ยิ้มอยู่ได้แต่สภาพร่างกายที่ไม่ปกติ แต่ใจมันก็ปกติ